ตอบย้ำข่าวลือคนบันเทิงแห่ให้กำลังใจดาราและหนุ่มฮอตที่ได้โพสต์แบบนี้หลังจากถูกจับตาการเลิกกับนางเอกนั่นเอง และหลายคนก็ยังคงจับตา มองรัก 6 ปีของยังหวานฉ่ำเหมือนเดิมไหมระหว่างกับโอบ โอบอดินีโบแวสว่างนั้นกับมะปราง อิศิลา ชุงแขนนั่นเองหลังจากถูกโยงเลิกกันเงียบๆล่าสุดก็หนุ่มโอบนั้นก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพและของทั้งคู่ชูนิ้วโชว์2นิ้วพร้อมกับแคปชั่นว่าพี่โอบสู้ๆค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาแห่ให้กำลังใจและเป็นจำนวนมากในขณะที่หนุ่มโอบนั้นก็ได้โพสต์ลงในสตอรี่เพลงจะพระจันทร์นั่นเองท้อนที่จะรักทองร้องว่าอาจจะเป็นภาพทรงจำแต่แค่นี้ก็พอแล้วนั่นเองซึ่งก็มีข่าวลือว่าเป็นจริงไหมถ้าจะต้องรอฟังจากปากทั้งคู่กันอีกทีดีกว่านะคะ